ทำยังไงให้คนเก่ากลับมาครับมึงยังจะเอามันอีกเหรอ มันไปก็ดีแล้วมึงจะได้เลิกทุกข์ใจสักทีหนึ่งโอ้ยเขาไปมีเมียใหม่แล้วไม่ต้องเอากลับมาแล้ว ทำยังไง ทำยังไงจะสมหวังเรื่องความรักคะ นั่นแหละทำอันเดียวกันนั่นอันหน้าทำหน้าซะ มันทิ้งเราไปเพราะอะไรล่ะคำถามสันดานเราไม่ดีหรือเปล่า อย่างบางคนเนี่ยไม่เคยสมหวังในความรักเลยบางทีมันต้องกลับไปดูสันดานตัวเองด้วยนะ ทำสันดานเดิมๆซ้ำๆกับคนทุกคนคบกับนาย เอ ก็สันดานนี้คบกับนาย บี ก็สันดานนี้คบกับนาย ซี ก็สันดานนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสันดานคือการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองเลยมันจะสมหวังจากความรักได้ยังไงนี่เรียกว่าอะไร ไม่รู้จักพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าว่าเราทำนิสัยแบบนี้ไม่ดีแล้วเขาไม่ชอบทำไมไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตายยังไงมันก็ไม่มีวันสมหวัง เพราะอะไรมันต้องกลับมาแก้ด้วยตัวเอง เราไม่สามารถไปแก้คนอื่นได้นะเราอย่าไปแก้แฟนเราเราอย่าไปแก้คนที่เราชอบเราอย่าไปแก้คนที่เรารักให้เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อเขาแต่เพื่อตัวเราทำไมถึงบอกว่าการแก้ไขตัวเองเพื่อตัวเราเพราะเมื่อรู้ตัวเราดีเขาจะรักเราไหม ย่อมรักเราเขาบอกว่าเธออย่าพูดจาแบบนี้ได้ไหมเรารู้สึกเสียใจ เราก็เลยเออกลับมาแก้ไขตัวเองไม่ใช่เพราะให้เขาเดี๋ยวดีใจแต่เพราะให้เราเนี่ยอยู่กับเขาไปได้ตลอดรอดฝั่ง เราจะได้มีความสุขในการอยู่ร่วมกับเขาไปตลอดเพราะเราแก้ไขสันดานตัวเอง การแก้ไขนี้ไม่ใช่การแก้ไขเพื่อคนอื่นแต่เป็นการแก้เพื่อความสุขในชีวิตของตัวเราเอง คนทุกคนมันอยากจะอยู่กับเราอ่ะมันอยากอยู่เพราะอะไรมันอยากอยู่เพราะอะไรเราเป็นคนดีเราสามารถตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนี้ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเขาแต่เราเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเราเพื่อให้เราดีที่สุดตามความต้องการของเรา เมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนไอ้คนที่มันอยู่กับเรามันย่อมเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นเขาก็ย่อมมีความสุขเมื่อเขามีความสุขอยู่ด้วยกันตลอดเราก็ย่อมมีความสุขในการอยู่กับเขาไปตลอดรอดฝั่งได้เหมือนกันเห็นไหม นี่เพราะหน้าที่เราคืออะไรมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มากที่สุด